สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงครับ เตยนะครับ
เจอกับเราค่ะสองคนวันนี้ค่ะกับคุยข่าวบันเทิงตรงกับวันพุธที่ 12 มิถุนายนค่ะพี่เต้ย
ถูกต้องนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกแล้วกันสำหรับแฟนๆผีแดงหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็ล่าสุดครับได้มีโอกาสได้ไปงานเปิดตัวนะฮะเสื้อแข่งทีมเหย้าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนั่นคือในงานที่ใช้ชื่อว่าแมนยูไนเต็ด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
2013 Jersey Launch นั่นเองนะครับซึ่ง
อือหือ
งานนี้ฮะได้โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดัง
ค่ะ
คุณบอบูนะคุณบิ๊กจ้านะคุณปีศาจพันปี
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมไปถึงนะฮะยังได้พิธีกรสุดหล่ออย่างพี่แชมป์
ค่ะ
ช่อง 3 ของเรานะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งคนก็คือเป็นนายแบบฮะก็คือ
ค่ะ อืม
คุณเคนภูภูมิ
เขาเรียกว่าสาวกตัวจริงของผีแดง
คืออยากจะบอกเลยว่าเสื้อลายใหม่เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งลายที่ว่าดูและสวย
อืม ค่ะ อ่ะฮะ
นะฮะแล้วก็มีที่สำคัญมีเป็นคอปก
อ่า
ใครที่ชื่นชอบเอริคคันโตนาเขาบอกเอริคคันโตนาเนี่ยมีส่วนร่วม
ค่ะ ในการออกแบบ
ถูกต้องให้เหมือนว่าให้มีคอปกเท่ๆด้วย
อืม
และที่สำคัญถ้าใครได้เห็นคุณเคนภูภูมิใส่จะรู้ว่าเฮ้ยมันเท่นะ
นี่ไง มันอยู่ที่ไม้แขวนหรือเปล่า
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวอยากบอกเลยว่าใครที่ชอบแมนยูนะฮะก็กำลังจะมาแล้วก็
<laughs> เออ
13 กรกฎาคมนี้
กรกฎาคมนี้
ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วกันเสื้อตัวใหม่
ค่ะ
นะฮะ 2,750 บาท
พร้อมกับบัตรที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับผีแดง
ถูกต้องแต่ว่าไม่แถมบัตรนะ
ไม่แถมบัตรไงแต่บัตรราคาต่างหากไง
<laughs> บัตรตั้งหากแต่ว่าเสื้อเนี่ย 2,750 นะฮะ
ค่ะ
ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วที่เมกาสโตร์นะ
อืม
หรือว่า
ค่ะ
เสื้อตามพวกไนกี้
ค่ะ
ต่างๆนะครับอ่ะเจอหนุ่มเคนภูภูมิทั้งทีฮะเลยอัปเดตนิดนึงว่าเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างเห็นว่าคุณเคนภูภูมิได้เสื้อพิเศษที่ปักว่าภูภูมิข้างหลังด้วย
อ่ะ
เป็นอย่างไรบ้างนะรวมไปถึงมีโอกาสเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้เตะบอลบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็อัปเดตละครด้วยว่าลูกทาสตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
เออ อืม
เห็นว่าเรื่องนี้
อืม
สาวๆทั่วประเทศครับเตรียมจับตารอดูเห็นเขาว่าจะมีการถอดเสื้อ
อืม อ
โชว์ซิกืแพคโชว์อะไรกันด้วยนะฮะแล้วถามว่าเห็นเขาบอกมีอีกเรื่องหนึ่งคือดาวเกี้ยวเดือน
ม อืม ค่ะ
character มันเป็นแบบไหนนะฮะแล้วก็ ถ่ายแบบ
ค่ะ
หุ่น firm ขนาดนี้มีใครติดต่อมาบ้างหรือยัง ไปติดตามกันเลยครับ
เออ
เป็นไงบ้างครับเสื้อวันนี้เปิดตัว
ชอบนะครับผมว่าการเอาปกขึ้นมันก็เท่ดีเหมือนกันครับผมแล้วก็ทำให้นึกถึงอีริคคันโตนาจริงๆเลยครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยอาจจะย้อนยุคแล้วจะดูเก่าหรือเปล่าแต่มันก็ไม่เก่าแล้วมันก็ดูเท่ดีครับแล้วมันก็อาจจะมีลายอะไรตรงนี้ช่วยเพิ่มแบบความทันสมัยด้วยครับผม จริงผมชอบนะ ผมว่าก็ ถ้าใครมั่นใจเนี่ยก็เอาปกขึ้นได้อะไรอย่างงี้ครับผม เพราะผ้าก็นุ่มดีผมว่ามันก็เหมาะกับการแบบใส่เล่นจริงๆได้ครับผม
เห็นวันนี้เขาทำเสื้อพิเศษให้เราด้วยไหมใช่ไหมครับ
ดีใจมากดีใจมากจริงๆชอบแมนยูอยู่แล้วด้วยแล้วก็ปกติก็ใส่เสื้อแมนยูแบบเวลาไปเชียร์บอลไปเชียร์แมนยูอะไรเงี้ยก็ใส่ปกติครับก็จะได้เอาไปใส่ดูแบบตามที่เขาจัดงานด้วยครับผมดีครับ ครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายละครเรื่องลูกทาสครับผมแล้วก็เดี๋ยวดาวเกี้ยวเดือนภาค2กำลังใกล้จะเปิดแล้วครับ ก็เป็นทาสครับผมก็เป็น ก็อาจจะดูเปลี่ยน character ไปเลยเพราะ period ด้วยแล้วก็ด้วยยุคสมัยภาษาก็อาจจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรแล้วก็ character ในเรื่องเนี่ยก็อาจจะปรับไปเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันยากกว่าเดิม
ยากไหมยากนะเพราะว่าภาษาเนี่ยเราไม่คุ้นเคยหนึ่งเลยภาษาสองก็การใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนไม่เหมือนกับคนสมัยนี้ครับผมก็เราก็ต้องแบบก็ต้องเรียนรู้จากพี่ๆพี่ๆเขาคอยบอกอะไรเราก็แบบจำมา ต้องถอดครับผมเพราะว่าเป็นทาสสมัยก่อนอยู่ในบ้านเนี่ยก็เขาก็ถอดเสื้อกันนะครับ ก็สักนิดหน่อยครับก็เริ่มเปิดกล้องได้สักพักหนึ่งแล้วครับผม
อันนี้มันมีภาพหลุดออกมาแบบว่าให้แฟนๆได้ดูได้อะไรอย่างงี้บ้างยังครับแบบ
อ
เราถัอดเสื้อ
นนี้อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่อาจจะยังไม่ได้เห็นเต็มกันนะครับ ก็จะพลิกจากลูกทาสเป็นอีก character หนึ่งเลยดาวเกี้ยวเดือนเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ คุณหนูหน่อย <laughs> จากทาสก็กลายมาเป็นคุณหนูเลยครับผมก็ ผมว่าก็น่าจะคนดูน่าจะได้เห็นแบบการปรับ character แบบชัดเจนมากๆเลยครับครั้งนี้
สาวกับสาวๆบ้างครับมีแบบคุยกับใครเป็นพิเศษอะไรบ้างไหม
ครับผม ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็ยังครับตอนนี้ก็กำลัง เรื่อยๆผมว่าเรื่อยๆดีกว่าใช้ชีวิตเรื่อยๆไปก่อนครับผม
แต่เหมือนกับว่าแบบข่าวบอกมาว่าเราเป็นแบบเหมือนว่าคาสโนว่าขั้นเทพเหมือนกันนะเราเนี่ย
<laughs> จริงๆไม่หรอกจริงๆไม่หรอกผมว่าถ้าใครที่รู้จักจริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวก็คงรู้ว่าแบบ
เป็นไงบ้าง
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คิดว่าแบบส่วนตัวเราเจ้าชู้ไหมครับแบบ
จริงๆผมเหรอ
เป็นข่าว คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าผมไม่ได้เจ้าชู้นะถ้าผมมีแฟนผมว่าผมก็ไม่คุยกับคนอื่นหรอก
เมื่อกี้เอาใจคอผีแดงไปแล้วค่ะพี่เต้ยค่ะมางานนี้จะขอเอาใจสำหรับสาวกคุณชายทั้งหลายดีกว่านะคะ
ครับ ได้เลยครับ
กับนะคะภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวความร่วมมือระหว่าง AIS กับนี่เลยค่ะ CMG เขาขอเปิดแคมเปญสิทธิพิเศษใช้ชื่อว่า
ครับ
The Light I Want ค่ะเขาบอกงานนี้นะคะได้คุณชายประวรรุตหรือว่าหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ของเรานะคะที่ควงคู่กับหญิงแต้วค่ะน้องมิวนิษฐาจิระยั่งยืนเนี่ยแห่งวังจุฑาเทพนะคะออกมาค่ะนอกวังนะคะมาเปิดรันเวย์สุดชิคค่ะแฟชั่นสุดชิคเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะเขาบอกว่า
ครับ อืม
AIS 3G 2001 เนี่ยเขาขอเกี่ยวก้อยกับ CMG จัดเต็มสิทธิพิเศษให้กับแฟชั่นนิสต้าช้อปปิ้งค่ะสินค้าแบรนด์นำเนี่ยดังกว่า
ครับ
60 แบรนด์ในราคาสูงสุดลดถึง 30% พี่เต้ยค่ะวันนี้ค่ะจนถึงวันที่
อืม ครับ
31 สิงหาคมปีนี้นั่นเองค่ะนะคะแน่นอนค่ะเจอตัวน้องมิวนะคะในงานนะคะก็ต้องขออัปเดตสักนิดนึงเขาบอกว่ามีเรื่องมีข่าวออกมาว่าน้องมิวของเรานะคะ
ครับ อืม
ไปเสียบนะคะภาพยนตร์แทนน้องมิ้นท์ชาลิดา
อ๋อ
อันเนี้ยจริงไหมรวมไปถึงนะคะล่าสุดก็บอกว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ทางช่อง3เนี่ยดันเต็มที่แถมนักข่าวมาอีกด้วยว่าดันแทนน้องมิ้นอีก
อืม คือเป็นลูกรักคนใหม่ว่างั้นอ๋อครับ
ใช่ประมาณแบบนี้นะคะรวมไปถึงนะคะอัปเดตสักนิดดีกว่านะคะเกี่ยวกับละครเรื่องล่าสุดของเจ้าตัวเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
เขาบอกว่ามีเราเข้าไป cast ว่าจะเสียบแทนที่
มิ้นในหนังเรื่องไทม์ไลน์
มิ้น ในเรื่องไทม์ไลน์
อ๋อ ก็คือมีเรียกไป cast แต่ว่าเผอิญว่าวันนั้นเราไม่ว่างไปต่างจังหวัดพอดีค่ะ ก็เลยไม่ได้ไป cast
สรุปว่าเราก็ไม่ได้เล่นและ
ใช่ก็ไม่ได้เล่นเพราะไม่ได้ไป cast
ไม่ได้เสียบแทนอะไร
อ๋อบางคนอาจจะไปเสียบแทนที่ตำแหน่งพี่เขา
อ๋อไม่หรอกค่ะไม่ไม่ไม่
แล้วละครเรื่องทองนพเก้าอะค่ะได้ไป
เออ
เออเนี้ยโมก็เคยได้ยินพี่สัมภาษณ์มาเหมือนกันแต่โมไม่เคยได้ยินเลยนะไม่เคยได้ยินเลย
แทนหมากกับมิ้นท์เหมือนเดิมคู่เดิม
ก็คือเป็นเจมส์กับ
เออแล้วก็เป็นเรากับเป็นเจมส์จิในละครทองนพเก้า
อ๋อ ไม่หนูไม่เคยได้ยินมาก่อนนะได้ยินจากพี่ๆเนี่ยแหละ
มีผู้ใหญ่เกิดบ้างหรือยังครับว่าจะมีโปรเจกต์นี้
ไม่น่าใช่ ไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีได้ยินเลยสักนิดเดียวค่ะ
ก็อย่างที่น้องมินเธอบอกละค่ะว่าเธอไม่ได้เสียบแทนใครนะคะว่าอยู่ที่โอกาสนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่จะมอบหมายให้นะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะคะบอกว่ายืนยันว่าจะเล่นภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์จริงๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการเรียกน้องมิวของเราเนี่ยไป casting แล้วนะคะส่วนเรื่องที่ว่าไปเสียบแทนคงไม่รู้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องที่วางตัวว่าจะให้เล่นละครเรื่องทองนพเก้าเนี่ย
อืม
คู่กับหนุ่มบางเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยดันแบบสุดฤทธิ์เลยเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลยอย่างที่บอกไปเรื่องของทองนพเก้าเนี่ยก็ไม่มีใครมาบอกนะแต่ทางช่องติดต่อมาถามว่าสนใจไหมก็สนใจแต่ว่าอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะมอบหมายให้ดีกว่า
อืม คือมันเป็นโอกาสนะตอนนั้นคือเขามีโอ่กาสก็ต้องคว้าไว้ก่อนเป็นธรรมดานะฮะ
ใช ถูกต้องค่ะส่วนตอนนี้ก็มีแค่ทรายสีเพลิงที่น้องกำลังถ่ายทำละครอยู่นะจ๊ะอ่ะแล้วก็มาปิดท้ายเบรกนี้อีกหนึ่งข่าวดีกว่าพี่เต้ยค่ะจะพาไปชมภาพบรรยากาศงานบวงสรวงละครค่ะเรียกว่าเป็นละครน้ำดีอีกหนึ่งของมีเดียสตูดิโอนะคะที่นำทีมโดยค่ะพี่น็อตนุติค่ะเขาขอบวงสรวงละครถึง2เรื่องเต็ม
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
จาก4เรื่องที่วางแผนไว้ในปีนี้
อ๋อโอเคครับ
สองเรื่องแรกนี่เลยค่ะบ้านผีปอบแล้วก็เรื่องที่2ค่ะหลวงตามินิซีรีส์อย่างที่เราดูดีว่าบ้านผีปอบนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้ว10กว่าปีที่แล้ว
อืม ครับ อืม
ดังมากๆเลยสำหรับนี่
ปอบหยิบ
ปอบหยิบ
มันอมตะนะผมว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านผีปอบโอ
ใช่ ถูกต้องและตอนนี้กำลัง้จะลงจอนะคะแก้วให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะและที่สำคัญค่ะนักแสดงนำของละครทั้งสองเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นน้องเขตธาราเขตเพชรสุขใส
ครับ อืม
น้องไออาทิตย์ชนันนะคะน้องเบเบนะคะแล้วก็ร่วมด้วยพี่อัมพาภูสิทธิ์คุณแก้วก้าวคุณบิ๊กภูชิสะแล้วก็อื่นอีกมากมายค่ะแน่นอนนะจ๊ะเจอตัวน้องเขตธารา
ครับ อ่ะโอเคครับ
หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่ากำลังมาแรงนะคะหลังจากที่จบละครเรื่องอายารักไป
อืม
สำหรับแดงน้อย
ครับเป็นไงบ้างฮะ
น่ารักมาก
นี่ไงเออ
นะจ๊ะอ่ะมาวันนี้ก็เลยต้องอัปเดตสักนิดนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะกับบทบาทของละครเรื่องบ้านผีปอบที่เจ้าตัวได้เล่นอยู่นะคะแล้วก็เนี่ยบทบาทครั้งนี้มันแตกต่างจากแดงน้อยยังไงบ้างความยากง่ายอ่ะมันมากแค่ไหนคะรวมไปถึงก็บอกว่าบ้านผีปอบเนี่ยมันทำมาหลายเวอร์ชันแล้วพี่เต้ย
ครับ อ่าใช่
มันมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังน้องกันนะคะสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าเป็นพระเอกมาหลายเรื่องแล้วแต่ไม่เปรี้ยงสักทีน้องเขารู้สึกอย่างไรบ้าง
อืม อ๋อ
น่าสงสารแดงน้อยจังอ่ะไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ครับ
านผีปอบนะครับรับบทเป็นนเรศนะครับเป็นคุณหมออาสาที่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็มาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอมาเจอตัวเองก็เชื่อเลย
character จะต้องนิ่งๆอย่างนี้เหรอคะ
ก็เป็นคุณหมอแบบวัยรุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมใช่เป็นคุณหมออาสาแบบเพี้ยวๆนิดนึงวัยรุ่น
ยากไหมครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนลุคเป็นหมอจะต้องยังไงบ้าง
โอ้โหยังไม่เคยเล่นบทเป็นคุณหมอเลยครับ
อ่า
<laughs> ก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงดีครับผมก็เดี๋ยว
เป็นยังไงบ้างเราเวลาเราอ่านบทแล้วแบบเหมือนแตกต่างกับเรายังไงบ้าง
ลองดูครับ
character ของเรา
ก็คือต้องเป็นคุณหมออย่างที่บอกครับผมก็คือต้องเล่นสไตล์คุณหมอคือนิ่งๆแล้วก็แต่คือด้วยที่
เดินหน้า
เป็นเขาเรียกไงครับรูปแบบคุณหมอที่จะต้องเรียบร้อยแล้วก็มีกฎมีอะไรครับ
หลายคนก็แบบไปจับตาว่าเอ้ยเนี่ยเราเป็นพระเอกมาหลายเรื่องแล้วแต่แบบว่าแบบไม่เปรี้ยงปร้างสักทีอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราคิดยังไงบ้าง
ครับก็ ไม่เป็นไรครับก็คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับผมก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ครับที่ให้โอกาสก็คือ เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับ
จริงๆมีน้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
น้อยใจ
มีครับมีครับก็มีกลุ่มแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจทาง Twitter ทางIG อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
แต่ไม่ได้รู้สึกน้อยใจที่กระแสแล้วมันไม่เปรี้ยงก็เหมือนคนอื่นบ้างเลยอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่น้อยใจครับผมถือว่าผมทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วแล้วก็กระแสตอบรับของแต่ละเรื่องที่เล่นมาก็ดีอย่างเล่นเรื่องอายารักษ์แดงน้อยกลับมาก็หายเหนื่อยครับกับเรตติ้งแล้วก็กระแสตอบรับที่แบบทั้งมีคำติชมแล้วก็ทั้งคำแนะนำครับ
แฟนๆมีให้กำลังใจอะไรบ้างอย่างไงบ้างครับผมเวลา
ในอายารักษ์อะครับหรือทั่วไปครับก็เราทุกคนรอติดตามผลงานเรื่องต่อไปครับแล้วก็ชมว่าแบบเล่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีข่าวแบบนี้ไม่บั่นทอนกำลังใจในการทำงาน
ไม่ครับเป็นแรงผลักดันให้เราแบบอยากทำมากขึ้นครับแล้วก็ตั้งใจจะทำให้มันดีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
บางคนจะว่าเป็นเพราะเราตัวเล็กไปหรือเปล่ามันก็เลยอาจจะแบบอย่างเงี้ย
ก็ยอมรับครับว่าเราตัวเล็กจริงๆครับผมก็พยายามทำตัวเองให้ล่ำมากขึ้นครับก็เข้าฟิตเนสมากขึ้นครับแล้วก็
อ๋อ อืม
มีแบบเปลี่ยนลุคตัวเองบ้าง
เปลี่ยนลุคไปในแนวทางไหนคะให้เข้ม
เรา
ก็ดูโตขึ้นครับเพราะว่าตัวเองมันดูเด็กมาก
อืม
ทางผู้ใหญ่มีแบบว่าให้คำปรึกษาอะไรบ้างไหมครับผม
ก็ให้เข้าฟิตเนสครับช่วงนี้เข้าฟิตเนสเยอะมากขึ้นครับ <laughs> ให้เข้าฟิตเนสเยอะแล้วก็หันมาออกกำลังกายเยอะมากขึ้นครับแล้วก็เปลี่ยนการแต่งตัวบ้างจากเด็กๆให้มาโตขึ้นนิดนึงครับเพราะว่าเป็นคนแต่งตัวชิลเหลือเกิน
อ่า
ก็อย่างที่น้องบอกเนี่ยแหละค่ะพี่เต้ยค่ะตอนนี้ค่ะน้องรับบทนะคะ
ครับ
เป็นหมออาสาค่ะไม่ใช่ไม่เชื่อเรื่องผี แต่พอเจอกับตัวถึงจะเชื่อ
อืม
character ก็จะแบบว่านิ่งๆเรียบร้อยไกลตัวนั่นเองค่ะ ถามว่าบทบาทแตกต่างจากแดงน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะบอกว่าต่างกันเยอะเลยเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งในแดงน้อยก็เป็นคนที่สุขุมนะเพราะว่าเป็นนายอำเภอนั่นเองค่ะ
ครับ อืม
เรื่องนี้เขาบอกว่าทำมาหลายเวอร์ชันแล้วเจ้าตัวนี้รู้สึกกดดันไหมเขาบอกว่าไม่รู้สึกกดดันเพราะว่าต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนะคะ
ครับ
ก็อยู่ที่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ครับ
นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะที่บอกว่าเป็นพระเอกมาหลายเรื่อง แต่ไม่เปรี้ยงสักทีอันนี้น้องเขาบอกเลยค่ะว่าก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเรา
เออ ครับ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็ฝากผลงานด้วยน่ารักมาก
โอเครอติดตามบ้านผีปอบ
เร็วๆนี้
ในแบบว่า ละครจอแก้ว
ใช่ค่ะนะคะก็ทางนี้เลยค่ะเขาบอกว่าอยู่ทางช่องนะคะ
นะฮะเออ
Media Channel นะคะ เดี๋ยวความคืบหน้าจะฉายวันไหน
ครับ
on air ไหนเดี๋ยวเรานำมาเกาะติดคุณผู้ชมได้ทราบกันแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ
ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด กรรมการปฏิรูปกฎหมาย บีบสคบแก้มาตรา 54 ตะเพิดใครไม่รับควรลาออกไป คลังสั่งเชือดส่งเสริมประกันภัย สยบข่าวลือคนในคปภ.มีเอี่ยว อาจารย์มหาลัยธรรมศาสตร์ถล่มประมูลทีวีดิจิตอล วันกสทช.เปิดช่องรัฐครอบงำสื่อ เตรียมอวสานส้วมนั่งยอง สนับสนุนครัวไทยใช้แบบนั่งราบ จับตานักขายพเนจรเกลื่อนเครือข่ายสำเร็จไม่จริงดีแต่ปากลากลูกทีมดิ่งเหว พิษบาดแข็งฉุด SME เดี้ยง เล็งปรับเป้าส่งออกหลังคู่ค้าชะลอ สมาคมพัฒนาการขายตรงไทยรุกหนัก นายกใหม่นำสมาชิกลุยตลาด AEC ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่
ครับ
2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะเดี๋ยวเบรกนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ
คุยข่าวบันเทิงครับ
ไปชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวค่ะเขาเรียกว่านะคะโมโนฟิล์มเนี่ยเขาขอร่วมมือกับเมเจอร์ซีนีเพล็กค่ะจัดกิจกรรมการกุศลค่ะนะคะ
ครับ
701 รหัสลับคนคม ปันน้ำใจสู่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะเขาบอกว่างานนี้ค่ะค่ายหนังโมโนฟิล์มเอาใจคอหนังสืบสวนค่ะแนวแอคชั่นจับหนังต่างประเทศที่เรารู้จักชื่อกันเต็มๆว่า
อืม ครับ
The Silent War เนี่ยนะคะ
อืม
มา